รีวิว Malignant ชั่วโคตรร้าย หนังเข้าใหม่ Netflix ที่บอกเลยว่ามันสนุกมาก 11 เต็ม 10 Malignant นะครับ เป็นหนังสยองขวัญระทึกขวัญที่ผมบอกเลยว่า ผมรู้สึกว่า เฮ้ยเสียใจอะที่ไม่ได้ดูตอนที่มันฉายในโรง รู้สึกแบบ เฮ้ยมัน ทำไมมันดีขนาดนี้แล้วพอสมันมีความ twist บทได้ดีมากๆ ก็ในเรื่องของ Malignant นี่นะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอกำลังตั้งครรภ์แล้ววันหนึ่งเธอทะเลาะกับแฟนหนุ่มของเธอ แล้วเกิด อุบัติเหตุจนหัวแตก ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้ โคตร peak peak แบบ เฮ้ย โคตรแบบ น่าตื่นเต้นอะ แล้วก็ความพิเศษต่อมานะครับก็คือเรื่องของเวลาที่มีฆาตกรกำลังจะฆ่าใครนะครับ เธอจะอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้ง นี่แหละคือความสนุกของหนังและยิ่งฉากตอนจบที่สถานีตำรวจนะบอกเลยว่าแม่งโคตรเด็ด ก็หนังเรื่องนี้นะครับเข้า Netflix แล้วก็ใครที่สมัคร Netflix ไว้ก็อยากให้ไปดู บอกเลยว่าไม่เสียเวลาดูแน่นอน เมื่อคืนผมดูตอนประมาณ สามทุ่มครึ่งนะ บอกเลยว่า แทบไม่อยากจะปิดไปไหนเลยอ่ะมันดีจริงๆทุกคนไปดูกันนะครับ